รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีข่าวลือหนาหูขึ้นมานะครับว่าแอตตาปีศาจเนี่ยจะเข้ามาให้เราได้เปิดกาชากันวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังคงสงสัยว่าเฮ้ยเราจะเก็บเพชรทันหรือเปล่ามีตรงไหนที่เรายังขาดตกบกพร่องไปบ้างที่ยังไม่ได้เก็บนะครับผมและรวมไปถึงเรื่องของตัวละครต่างๆที่จะเอามาเล่นร่วมกันกับทางด้านของแอตตาปีศาจด้วยว่าจะเป็นต้องเปิดตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบให้แน่นอนนะก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยที่เราสงสัยกันก็คงจะเป็นในส่วนของตัวเพชรเนี่ยแหละ ว่าถ้าเกิดเราเก็บเพชรไม่พอ แล้วเราจะไปเปิดแอตตาปีศาจได้ไหม ตอนนี้เนี่ยมีข่าวแว่วขึ้นมาอีกนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถใช้ตั๋วธรรมดาในการเปิดแอตตาปีศาจได้แล้ว ที่เป็นตั๋วที่เราเคยเปิดตามตู้ซีซั่นต่างๆทั่วไปเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าช่วงวันที่ สิบสอง เนี่ยแอตตาจะเข้าหรือเปล่า รวมไปถึงตรงในส่วนของตั๋วกาชาทั่วไปด้วยครับที่เราสามารถหากันได้ถูกต้องไหมเราก็จะมีตรงเนี้ยเยอะขึ้น แล้วก็จะมีทางฝั่งของเพชรเนี่ยเยอะขึ้นด้วย แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้เก็บเพชรเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่นแบบของผมอย่างเงี้ยมีแค่เก้าร้อยเองยังไม่ถึงแบบ ห้าหกพัน ยังไม่เป็นหมื่นเลย บางคนเก็บ สองสามหมื่นก็ตาม แล้วทีนี้เราจะหากันยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยมีระบบใหม่เพิ่มขึ้นมาทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มเพชรได้ง่ายแล้วนะครับ วิธีการฟาร์มหรือว่าเก็บเพชรเนี่ยก็ไม่ได้ยากขึ้นแล้ว แค่เราเข้ามาในด่านนี้นะครับผม หรือว่าด่านไหนก็ตามที่มันมีค่าความสัมพันธ์เยอะๆ แล้วก็ลองเลือกตัวละครสักตัวหนึ่งดูนะครับผม ที่เป็นตัวละครที่เราเนี่ยแทบจะยังไม่ได้ปั้นเลย แล้วก็ไม่ได้เก็บเพชรด้วยนะครับ ค่าความสัมพันธ์น้อยๆอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วเราก็เลือกมาใส่ดูนะครับ แล้วก็กดในส่วนของตรงนี้ไปได้เลยนะ แล้วก็ปล่อยออฟไลน์ยาวๆไปเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บครบตรงเนี้ยประมาณสี่ตัวละครด้วยกันแล้วนะครับ เลเวลสิบห้าหมดแล้วนะ เรื่องความสัมพันธ์นะครับ เราก็ค่อยสลับเอาตัวอื่นมาใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ จนทำให้มันครบไปเลยก็ได้นะครับ เราก็จะได้เพชรตรงนี้เยอะมากขึ้นด้วย ปกติรายวันเนี่ยเราก็ได้เยอะกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ บางทีเดือนนึงตกราวๆเกือบๆสี่ห้าพันเพชรเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเก็บเพชรแล้วก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วยนะครับ และเรื่องที่สองที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตั๋วกาชาแอตตานั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นตามข่าวลือจริงๆนะครับ แล้วแอตตาก็เข้ามาในตั๋วกาชาแบบพิเศษที่เป็นสีม่วงนะครับ มันก็จะมีแพ็คให้เราเนี่ยซื้ออยู่นะ อย่างเช่นสมมตินี่เป็นแพ็คตัวแอตตาแล้วกัน แพ็คเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยสองแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นที่ใช้ สามหมื่น เพชรในการซื้อ เราก็ซื้อเปิดกาชาไปเรื่อยๆทีละสิบใบสิบใบไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดได้แอตตาในช่วงระยะเวลาของ สิบ โล ยี่สิบ โล หรือ สามสิบ โลก็ตาม ถ้ามันออกอะนะ เราก็จบแล้วไม่ต้องเปิดต่อแล้ว แต่มันก็จะให้จนสูงสุดถึงการันตีเลยครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เพชรนั่นเอง ถ้าเกิดเราจะเก็บยันการันตีนะ สองร้อย โลนะครับ ก็สามารถทำได้ สามหมื่น เนี่ยตรงๆเลยนะครับ เก็บไว้ยังไงก็พอแน่นอนครับ ถ้าเกิน สามหมื่น ไปแล้วนะ แต่ถ้ามันยังไม่สะใจพอมันก็จะมีแพ็คด้านล่างอีกนะครับ มันจะเป็นแพ็คที่ต้องจ่ายอีก สองหมื่น เพชรนะครับ ก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เพชรนั่นเอง ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้ในส่วนของการ์ด skill ของแอตตาปีศาจนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้การ์ดด้วยเนี่ย เก็บประมาณ ห้าหมื่น เพชรเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้ว แต่มันก็ ไม่ได้มีดาวเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เติมเพื่อที่จะเปิดนะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะเปิดแอตตาแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ตั๋วธรรมดาในการเปิด แต่เป็นตั๋วสีม่วงแล้วก็ต้องมาทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรห้าหมื่นขั้นต่ำยังไงก็ได้แน่นอนครับ และในส่วนของเรื่องต่อไปนะครับ ตัวละครที่คิดว่าควรที่จะเปิดไว้ก่อนที่แอตตาปีศาจจะเข้าเนี่ย ถ้าใครที่จะเล่นทีมสีแดงล้วนนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยก็คือทางฝั่งของตัวยูโนะร่างแดงนะครับผม หรือว่ายูโนะสาย เอส อาร์ Debuffer นั่นเองนะครับ ตัวยูโนะร่างนี้เนี่ยเรื่องความสามารถเนี่ยต้องบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปลดล็อก แอล อาร์ ได้แล้วนะ พันธมิตรที่เป็นพวกสายพลังหรือว่าทีมสีแดงล้วนทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ มันจะให้ผลเนี่ย buff เพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยูโนะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ความเร็วไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สามารถออก skill ได้ตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับ ตอนที่เราเล่น พี วี พี ด้วยกันนะนะ และความสามารถด้านในเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกตามคลิปต่างๆไปแล้วนะครับ มันจะมีใบอย่างสมบูรณ์แล้วก็โยยุแล้วก็ลดความคล่องตัวด้วยไอ้ตรงใบ skill ulti นะครับ มันจะไม่สามารถใช้ ulti แล้วก็ skill สองได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูโดนโจมตีไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดจูเลียตโดนเนี่ย skill สองกับ skill สามใช้ไม่ได้เลย ถ้าจะใช้เนี่ยก็ใช้ได้แค่ skill แรก แล้วมันโดนทีสอง turn เลยนะครับผม ติดกันอย่างทนนานมากๆ รวมไปถึง skill นี้ด้วย แต่ skill นี้เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้แค่ skill สองได้อย่างเดียว ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีโนเอลปุ๊บเนี่ยก็สร้างโล่ไม่ได้แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะมีโอกาสติดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผลใบ้กับศัตรูเป็นเวลาสอง turn นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดอัพเลเวลไปถึงเลเวลห้าแล้วเนี่ย skill ยูโนะเนี่ยจะสามารถใช้งานได้แล้วติดใบ้กันหมดทุกตัวเลยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูนะ หรือไม่ก็อาจจะเพิ่มโอกาสในการติดมากขึ้นก็ได้ แต่ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับ มันเป็นการสุ่มนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น skill หมู่ก็ตามนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะโดนทุกตัวนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ skill แรกด้วยครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเขาจะออก turn ก่อนอย่างเงี้ย เราก็แค่เพิ่มความคล่องตัวไปนะครับผม ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เปรียบในการออก skill ก่อนเขาด้วยนะครับผม แต่ว่าไอ้เพิ่มความคล่องตัวเนี่ยต้องกดใช้กับตัวที่มีใบอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัวด้วย ไม่ใช่ว่ากดใส่ตัวใบแล้วมันจะติดด้วยนะครับ บางทีมันไม่ติดก็มีนะแบบเนี้ย อ่า ก็ขึ้นอยู่กับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดเราอัพถึงเลเวลห้าปุ๊บเนี่ย มันจะติดให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอิงตาม patch ของเรานะครับ ตัวแอสตาจะเข้ามาก่อนเนี่ย เลยทำให้ตัวละครอื่นๆที่แบบมาทีมแดงด้วยกันทั้งหมดเนี่ย อาจจะยังมาไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ควรเปิดไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสายเผานะ ที่เป็นตัวระดับ เอส อาร์ สาย Attacker ซึ่งก็ยังอยู่ในตู้นะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยก็ไปเปิดด้วยนะครับ ความสามารถหลักๆเลยก็คือมันจะให้ผลอมตะเป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ผลอมตะตรงนี้เนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับตัวแรงกิตเลยนะ แรงกิตก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นทีมเขียวไง อันนี้เป็นทีมแดงนะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นสายแบบความคล่องตัวเยอะๆ มีโลตัส มียูโน่ debuffer ไอยูโน่ชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ตัวจูเลียนเนี่ย skill แรกใส่รัวๆเนี่ยเผลอๆเนี่ยเฟอร์กูเลียนเนี่ยไม่ได้ออก turn เลย เอามาตะยาวเลยนะครับ ถ้าเกิดลง พี วี พี นี่ตัวเราเนี่ยอาจจะชนะได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอทีมลดความคล่องตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill นะครับจะช่วยในเรื่องของการเผาไหม้ด้วยก็ปกติทั่วไปนะ ตัวเฟอร์กูเลียนเนี่ยหนักๆเลยคือเน้นการเผาเป็นหลักนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยก็ไม่ได้เฟื่องฟูเท่ากับชามี่ที่เป็นหัวฟักทองนะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่มาไง ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าง skill ที่สองเนี่ยก็ไม่ใช่ skill หมู่ด้วยนะ เป็น skill เป้าเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของการล้าง barrier เท่านั้นเอง อาจจะไว้แก้ทางพวกโนองโนเอลได้นะครับผมถ้าใครที่จะเล่นนะ แต่ว่า skill ulti เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการโดนทั้งหมดแทนนะครับ หลังจากที่ skill สองมันล้าง barrier ไปแล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ล้างทั้งหมดใช่ไหม skill ulti เนี่ยก็สามารถ support ตรงนี้ได้ แล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าเวลาเผาไหม้สามชั้นขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามประคองในเรื่องของการเผาไหม้ไว้แล้วกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของราชินีแม่มดนั่นแหละ แต่ว่าราชินีแม่มดเนี่ยยังไม่ได้เข้านะครับ ถ้ามันมา สิบสอง กุมภาพันธ์จริงๆ ราชินีแม่มดอาจจะมาช้ากว่า หรือไม่ก็อาจจะสัก สองสาม อาทิตย์นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเข้ามาหรือเปล่า แต่ถ้ามาวันที่ สิบสอง จริงๆนะแอตตาปีศาจนะครับ บอกได้เลยว่าเปิดกาชากันรัวๆแน่นอน สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้แต่ก็ไม่รู้วิธีว่าจะดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ ผมเนี่ยแปะลิงก์มาให้ใต้คลิปเรียบร้อยเลยนะ มาเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ซีซั่นสามและตัวละครสวยๆน่ารักๆเพียบเลยนะครับผม อย่าลืมมาเล่นไปพร้อมๆกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ